สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับผม ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เจอดอกพลับพลึงครับพี่น้อง ต้นพลับพลึงครับ ต้นพลับพลึง พลับพลึงนี้ก็สมัยโบราณเขาจะเอา เอาใบนี่ครับ ตัดเอาใบแล้วก็ไป ไป ทำความร้อนกับไฟเนาะดังเตาไฟนะครับ เตาเศรษฐีนั่นแหละครับ แล้วก็เอานี่ไป อังให้อยู่ในความร้อนนะครับ แล้วก็ เอามา เอามาเขาเรียกเอามาหนาบเนาะหนาบขาหนาบแข้งที่ว่าเดินไม่ค่อยไหวครับ เป็นเหน็บชาหรืออะไรเนี่ยครับ เขาจะเอามาพันพันพันขาที่เป็นเหน็บชานะครับ นี่ดอกพลับพลึงครับเนาะ ได้กลิ่นหอม หอมนะครับพี่น้องหอม อืมหอมหน่อยๆครับ อากาศเย็นแล้วก็หอมครับพี่น้องนี่ดอกสวยมากครับ ดอกพลับพลึงผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นนะครับ วันนี้ ก็เห็นมันสวยงามดีครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายเอามาฝากพี่น้องนะครับ ประโยชน์ของพลับพลึงก็คือ เอามา ให้ใบ ได้รับความร้อนแล้วก็ไปพันขาพันแข้งที่เป็นเหน็บนะครับพี่น้อง มันจะอุ่นๆอยู่นานเนาะมันจะเก็บความร้อนได้นานครับ แล้วก็ มันมีประโยชน์ทางยานะครับ แก้เหน็บชา สมัยก่อนก็ทำกันเนาะแต่สมัยนี้ไม่มีเลยครับพี่น้อง นี่ก็นี่ครับเป็นดอกตุมๆครับ นี่ดอกตุมๆก็สวยงามครับพี่น้อง สวยงามเนาะ สวยงามมากครับ หอมนะครับพี่น้องอยู่ระยะประมาณฟุตกว่าๆนี่เนาะ ก็ได้กลิ่นหอมครับ นี่เป็นดอกพลับพลึง ใบก็จะโตหน่อยนะพี่น้อง ใบนี้ก็โอ้โหคิดดูเท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับนี่ สองฝ่ามือเลยครับ โอเคครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสวัสดีครับ